บ่แม่นประเพณีเด้อันนี้เป็นความจริงเด้ สมัยพุทธกาลนี่พระนี่พากันไปอาศัยอยู่นำป่าช้าไปปฏิบัติธรรมนี่แหละ บัดนี้ ประเทศอินเดียเนี่ยยาม เอาคนตายแล้วเขาสิไปถิ่มไว้กองกันไว้บัดนี้อยากให้ญาติเจ้าของได้กินก็เลยแต่งแนวกินไปให้กิน ไปให้กินนี่ ไปให้ผีนั่นแหละ บัดนี้พระก็เห็นกับข้าวดีๆเด้บ่ บ่อยากไปบิณฑบาตเด้บ่คาด ก็เลยไปกินกับข้าวผีที่เขาแต่งไปนั่น บัดนี้ ญาติพี่น้องเขาก็เลยสูนว่าพระนี่ไปกินของเขาพี่น้องญาติเขา ก็เลยไปฟ้องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลย บอกพระทั้งหลายว่าการพวกเจ้าให้กินเจ้าบอกความจริงเขาเด้อ ญาติเขาบ่ได้ดอก ให้มาทานให้พระก่อน รับทานมือพระคือยังเขาไปเอาบุญข้าวสากนี่นะ ทานมือพระแล้วพระอุทิศให้ยังได้เด้ ไปเฮ็ดจังซี่ก็ มีแต่หมดน่ะ
โอ้ยก็มีแต่หมู่ก็สิเฮ็ดจังได
เอง เอานี่
เฮาบ่ได้ไปหาพระ
จ้า เขาบ่ได้ไปหาพระ
เพิ่นพาเฮ็ดจังได๋แต่กี้
เพิ่นไปเฮ็ดตะกี้อย่าเชื่อตามประเพณีว่า
ผู้เฒ่าพาเฮ็ด
บ่ประเพณีเด้อันนี้มันเป็นความจริงต้องผ่านมือบัดนี้หมู่ที่อุทิศไปนี่เพิ่นก็ได้นั่นเถอะเว้ยเป็นจังซั่นพระก็บ่ได้กินดอกแต่ว่าผ่านมือเพิ่นตะก่อนเพิ่นสิอนุโมทนาให้ซั่นตั่วเขาเอิ้นว่ามัตตกะน่ะ ยาม ไอ้งานศพงานหยังนี่มัตตกะภัตตานิกันนั่นล่ะอุทิศให้ผู้ตายซะดิ เป็นจังซั่นต่อไปฮู้เด้อ เอา
ท่านมันจับให้
ให้ผ่านเพิ่นจับซะก่อนนะเฮ็ด ทำบ่คันแม่น คือยังที่เฮาไปเฮ็ดบังสุกุลนั่นน่ะ ไอ้อาจารย์มหานี่เพิ่นเฮ็ดเผากระดาษกันยังมื้อนี่นั่นละคือกันนั่นแหละอันเดียวกันเอาถวายท่าน มาจับ
จับต่อให้ถวายท่านเนี่ย
ผู้
ต้องจับช่องกัน
จับอันนี้บาน
นะเข้ามาเนาะ
ผู้นึงก็จับกับเขาผู้ละอย่างตัว
ทำ
นายโยโน่นี่มาจับอันนี้บัดนี่
ละไอ้ไปเอาผ้าบาน
สิพาถวาย
ยับมาเพียงแต่เฮา
อย่ามาแม่แม่มาซอยกัน
จับคนละอย่างสองอย่าง
บอกค่ะจับจูจู จับ
จับไปซื้อก็ได้
ไป
อันนี้บ่ทันเป็นของผีดิเนี่ยบ่ทันเป็นของผี
อย่าผ่านด้วยจ้ะ จับเขากัน
เอาตั้งนะโมขึ้นพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จับเด้อ มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
ลูกหลานญาติมิตร
ลูกหลานญาติมิตร
ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว
ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
จงเป็นผู้มีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
ได้เสวยผลบุญ
ได้เสวยผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้วในวันนี้
ได้กระทำแล้วในวันนี้
หากท่านตกทุกข์
หากท่านตกทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์
หากท่านมีสุข
หากท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ตลอดเข้าถึง
ตลอดเข้าถึง
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ทุกทุกท่านด้วยเทอญ
ทุกท่านด้วยเทอญ
สาธุ อ่ะ มันนั่นน่ะเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว เออ ตัวนี้มันยังแม่น แต่ที่นี่อันใดมันดีเฮาเอาไว้ตัว อันใดมันบ่ถืกเฮาแก้ไข มันบ่มีถูกครับ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะยัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ ยัง ทักขิณา เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัง อุปะกัปปะติ ตัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสีทัง อะนัปปะการันติ เย จะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน เสสะ นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข เออ แม่ทอง แม่พ่อป๋าเอ้ย ญาติพี่น้อง ไอ้เข็ม น้ำเบิด น้ำต้อม มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ มื้อนี้เฮ็ดพระเวรไปหาเด้อ เอา แล้วไปจั่งเอาไป รับพรก่อน รับพรก่อนก็ได้ เตรียมกรวดน้ำเด้อ
เดี๋ยวเอายาตัวนี้นะ
อยากกรวดไปครึ่งหนึ่งก่อน อีกครึ่งหนึ่งจะกรวดตอนอายัญจะโข
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี
ลิสสะ นิจ
จัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต
เปตานะ ปูชา
จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ รัตนัตตยานุภาเวนะ รัตนัตตยเตชะสา ทุกขะโรคะภยา เวรา โสกา สัตตุจุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ อเสสะโต ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเท วตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มะทายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะระติยา พรัหมจริยานุคคหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปปาเทสสามิ ยาตรา จะ เม ภวิสสติ อนวัชชตา จะ ผาสุวิหาโร จาติ อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
เอา นี่เนาะ มาเอาไปบัด เออ บัดนี้จะไปบอกเล่าตัว หนังสือ